ปามีมึงหาเวียให้ได้่อนเถอไอคนที่อยากให้ต่อยมวยก็ไม่ต่อยแต่คนที่ไม่อยากให้ต่อยเสี้ยนเลือเกินพยายามจะทําให้ดูจะทําให้เห็นเขาไม่เอามึงก็พยายามอยู่นั่นแหละฮะคนเราถ้ารู้ตัวเองมันก็ไม่ห้าหรอกแต่ความพยายามอยู่ไหนฮะ เขาก็ความพยายามอยู่ที่นั่นไม่เป็นไรอะสักวันพ่ออาจจะเห็นอาจจะเห็นคุณค่าของลูกชายที่ปารถาาดีแล้วก็หวังดีเฮ้ยอันนี้ร้านนี้อร่อยดีนะเนี่ยอะไอแบ่งเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรตักใหแล้วไปเหี้ยไอจักเอ้ยทำไมมันเลือกูอิ่มเร็ววะเดี๋ยวกูตักคาเกะให้มึงต้องคาเกะเนี่ยมึงเอาไปแท้เลยร้านนี้เขาต้มเปื่อย ดูดไปหลุดดูดเปหลุดกันหลังนะไอ้เยี่ยเนื้อไม่หลุดเลยไอ้สัตว์นี่มันผสมขิงดองมาด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้ยสัตว์เลี้ยงเป็นเม็ดข้าวโพดเลยของใครเนี่ยโอ้เอาโกมมนนิดหนึง โอ้ใส่แล้ให่โอ้ไอฉันคนดี